สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องตรวจน้ำตาล ที แอล เอ็ม นะคะ แบรนด์นี้ ชื่อเต็มมันก็คือของ บริษัท Trueline Medical Device นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ภายในกล่องที่เราได้มานะคะ ก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าตัวเครื่อง สำหรับตรวจน้ำตาลนะคะ กลูโคมิเตอร์ อันนี้นะคะเป็นเครื่องกลูโคมิเตอร์นะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะ เขาจะแถมถ่านมาให้หนึ่งก้อนนะคะ เป็นถ่านกระดุมแบบนี้ วิธีใส่ถ่านนะคะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวที่เสียบกับตัวปากกาเจาะเข็มนะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ให้มา วันหมดอายุก็ ปี สองพันยี่สิบแปด นะคะ ก็หลายปีอยู่กว่าจะหมดอายุ แล้วก็จะมีแถมตัวนี้มาด้วย ตัวเครื่องเจาะน้ำตาลแบบปากกานะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเข็มเจาะแบบ ตัว ตัวแลนซิต แล้วก็ มันจะมี ใบประกันนะคะ ใบรับประกันตัวนี้ นะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็รับประกันทั้งหมด สาม ปีนะคะ แล้วก็มี อะไรสักอย่างที่เป็นโปสการ์ดไว้ส่ง กรณีมีปัญหาแบบ แล้วก็มีคู่มือนะคะ คู่มือตัวนี้ นะคะ เป็นคู่มือการใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีตัวคู่มือที่เป็นภาษาไทยด้วย อันนี้นะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็อาจจะอ่านยากหน่อยเพราะว่ามันตัวเล็กนะคะ ส่วนตัว logbook นะคะ มันก็คือ ตัวที่ เอาไว้เขียน personal information ก็เป็นพวกประวัติส่วนตัวนะคะ เป็นสมุดเล่มเล็กๆไว้แบบ pocket book เอาไว้พกพานะคะ สามารถเขียน ชื่อคุณหมอนะคะ หรือว่าเบอร์ศัพท์คุณหมอ เบอร์โทรศัพท์คุณหมอประจำตัวได้ แล้วก็เป็นพวก emergency contact นะคะ ในกรณีที่สมมติทำสมุดหล่นหาย เราก็สามารถที่จะเขียน ชื่อติดต่อญาตินะคะ สมมติว่าเราไปเป็นเบาหวานและน้ำตาลตกเป็นลมอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าพกเล่มนี้ไปเราก็สามารถที่คนที่มาเจอเราเขาก็อาจจะแบบมีข้อมูลส่วนตัวเราอาจจะติดต่อญาติเราได้นะคะ แล้วก็ มีให้เขียนเป็นเป้าหมายนะคะว่า เราอยากได้ค่าน้ำตาล ออยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ในตอนก่อนนอน อ ตอนอดอาหารนะคะ หลังกินอาหาร หลังจากอาหารสองชั่วโมงก่อนอตอนก่อนนอนเนี่ย สามารถเขียนตั้งเป้าหมายได้ สมมติว่าเราน้ำตาลก่อนหน้านี้เราเป็นเบาหวานน้ำตาลอยู่ที่สองร้อยแต่เราอยากให้น้ำตาลมันลดลง เราก็เขียนเป้าหมายของเรานะคะ เป็นโกของเรา แล้วก็อยากได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่เราตัวน้ำหนักตัวเกินนะคะ เราก็สามารถเขียนได้ แล้วก็มีค่า เอช บี เอ วัน ซี นะคะ เราก็สามารถกำหนดค่าได้เหมือนกันเพื่อลดการเป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็มีพวกคอเลสเตอรอล อ่า มีค่าวัดความค่าความดันโลหิตนะคะ ค่า เอช ดี แอล ค่าไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็ค่าไมโครอัลบูมินนะคะ พวกที่โปรตีนที่มันรั่วออกมาจากฉี่ เราสามารถตั้งเป้าหมายตัวนี้ได้นะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็มันก็จะมีให้เขียนนะคะ สามารถบันทึกได้ แต่มันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะคะ ไอ้สมุดนี้ก็สามารถให้คนใกล้ชิดนะคะ หรือว่าผู้ที่ว่าดูแลเนี่ย สามารถช่วยเขียนได้นะคะ เวลาที่เราเจาะเราเขียนวันที่วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเขียนได้หมดเลย มันก็จะมีตัวค่ากลูโคสนะคะ ว่าก่อนไอ้คำว่า fasting ก็คือช่วงอดอาหารนะคะ เจาะแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ after ก็คือหลังกินอาหารอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ในใน breakfast ก็คือตอนเช้านะคะ breakfast แล้วก็ตอน lunch นะคะ ก็คือตอนเที่ยงนะคะ ว่าก่อนกินข้าวตอนเที่ยงเนี่ย เราน้ำตาลอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีทั้งหมดสี่เวลาเลย เออสามเวลาเลยนะคะ ก็จะมีช่วงดินเนอร์ก็คือข้าวตอนกินข้าวเย็นด้วยนะคะ มีค่า บี พี นะคะ ค่าความดัน แล้วก็เป็นค่าน้ำหนักนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่ได้มากับตัวเครื่องค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น contact ที่เขาให้มานะคะ สามารถน่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่ว่าเขาสอนนะคะสำหรับในตัวกล่องนี้นะคะ เขาก็จะแถมเขียนมาด้วยว่า free strip นะคะ ตัวนี้ให้เราใช้จากในกล่องก่อน เพราะว่ามันจะหมดอายุก่อนนะคะ แต่ว่าบางกล่องบางร้านเขาอาจจะไม่ได้แถมมานะคะ อันนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งถ้าซื้อเพิ่มนะคะ ก็จะได้ตัวแบบนี้มานะคะ ในนี้ก็มันก็จะเป็นตัว strip เหมือนกับตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ วันหมดอายุนะคะ ก็ให้เราดูนะคะ ตรงที่มันเป็นรูปนาฬิกาทรายนะคะ ตัวนี้นะคะ ในของ กล่องนี้นะคะ ก็จะหมดอายุวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็หมดเดือนตุลานี้นะคะ สำหรับ ตัวนี้นะคะ สำคัญยังไงก็คือเวลาที่เราเอามาเจาะค่ะ เราต้องดูวันหมดอายุด้วย ไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ดูเนี่ย เราไปเจาะอันใช้ตัวที่มันหมดอายุแล้ว มันจะทำให้ค่าน้ำตาลเราเพี้ยนได้นะคะ ด้านในก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค นะคะ มันก็จะเป็นแผ่นสตริปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ฐานเครื่องกลูโคมิเตอร์นะคะ ให้เราหันตัวด้านนี้ออกด้านนอกนะคะ กดเข้าไปแล้วก็ปิดฝานะคะ อ่า แล้วเราก็หันมาดู โอเค มันขึ้นแล้วนะคะ ก็ตัวนี้เป็นปากกาที่สำหรับ ใช้ต่อกับเข็มเจาะนะคะ มันก็มีวันหมดอายุด้วยนะคะ ตัวนี้ หมดอายุ ให้ดูที่นาฬิกาทรายเหมือนเดิม สามสิบ เดือนหก สองพันยี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็มีวันหมดอายุเหมือนกัน ก็ดูตรงนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นที่เสียบกับ ปากกาด้านใน ให้เราแกะมาเลย สำหรับวิธีการใช้ปากกานะคะ ก็ให้เราเปิดฝามันออกมานะคะ มันจะเป็นข้อต่ออย่างนี้ แล้วก็ให้เอาตัวเข็มนะคะ แลนเซ็ต เอามาใส่ ในช่องตรงนี้ ให้มันดังแกรกนะคะ แล้วก็ ใส่เข้ากับเหมือนเดิม ก็กดตรงสีส้มนะคะ ตรงบริเวณที่เจาะ ตอนเจาะเราก็ต้องเช็ดเพ้นแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกนิ้วที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ มันจะเจาะง่าย แล้วก็เจาะ บริเวณตรงกลางนะคะ แบ่งเป็นสามส่วน แล้วก็เจาะบริเวณตรงกลางนะคะ ก็กด กด เมื่อกี้ลืมเอาบิดฝาออกนะคะ อ่า ให้ปุ่มอย่างนี้มันขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กดนะคะ มันจะดังแกรก อ่า แต่ว่าให้เราเนี่ยกดไปลึกๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ มันจะได้โดนเนื้อเรานะคะ แล้วเราก็ถอดทิ้งที่ถังทิ้งเข็มนะคะ หรือว่าใครไม่มีถังสำหรับทิ้งของมีคมก็ใส่เป็นขวดน้ำปิดฝาก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็ทำการเจาะแล้วนะคะ ก็เวลาเราเสียบแท็บนะคะ เราก็ จะมันจะขึ้นรูปเลือดนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ให้เรา เอาเลือดที่เราเจาะเมื่อกี้นะคะ ทำการตรวจ แล้วรอประมวลผลนะคะ อ่า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามนะคะ อันนี้ก็ถือว่า หลังกินข้าวนะคะ ก็อยู่ในช่วงปกตินะคะ หลังกินข้าวมันก็จะไม่เกิน ในคนปกตินี่ก็จะไม่เกิน ร้อย ร้อยสี่สิบถึงร้อยแปดสิบนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่รับได้นะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ว่างดน้ำงดอาหารนะคะ ก็จะอยู่ช่วง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะคะ อันนั้นก็คือจะอยู่ในช่วงปกติค่ะ